อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ โอ้ยไม่มีใครตื่นเลย หนาวกันหรือยังเอ่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เป่า เป่าเป่านะคะ นึกว่าเป่าปากนะคะ สวัสดีค่ะ เดอะออมนะคะ แฟนคลับทุกคนเลยนะคะ ไม่ได้ตื่นสายค่ะ ตื่นมาแล้วปวดขี้ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ คุณ วิสรุต ปากกอบ คุณกฤษดาแฟนคลับนะคะ โอ้ยที่นี่ก็อากาศเย็นสบายนะคะกำลังดีเลย นะคะ สวัสดีทักทายทุกคนนะคะ ไปวิ่งกันนะคะ ไปวิ่งได้เวลาไปวิ่งกันแล้วนะ เราต้องวอร์มร่างกายด้วยการลงบันได นะคะ ยิ้มให้นะคะ วิ่งลงบันไดเอาแล้วก็วอร์มร่างกาย ไปในตัวนะคะ หัวใจไล่รัวๆเลยนะคะ ไหนใครไม่เคยออกกำลังกายบ้างเนี่ยอย่าบอกนะว่าทำงานที่บ้านก็หนักก็เหนื่อยก็เป็นการออกกำลังกายไม่ใช่นะ ออกกำลังกายก็ออกกำลังกายทำงานก็คือทำงานนะคะ แยกแยะนิดนึงนะ ใครอยู่แถวคลองเตยบ้างถูกรางวัลเนี่ยเขาไปขึ้นเงินกันที่ไหนอ่ะ ใครรู้บอกด้วยนะ หรือว่าถามแถวนี้ ตอน6ตอนเช้าอย่างเงี้ย จะได้ วิ่งเสร็จก็จะได้ไปขึ้นรางวัลนะคะ แถวนี้เนี่ยเขาขึ้นรางวัลกันแถวไหนเนี่ย ยังไม่ได้ตรวจเลย รู้แต่ว่าถูกแล้วใบหนึ่ง ถูกใบหนึ่ง ในรอบ2 ปีเลย ไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่มานานละ สวัสดีค่ะคุณเปียกสวัสดีค่ะคุณวิวัฒน์นะคะ หัวใจไหลรัวๆเลยขอบพระคุณ ถูกรางวัลแต่ไม่รู้ไม่ขึ้นตังตรงไหน เดี๋ยวต้องถามคนแถวนี้แล้วแหละ ตังกินขนมหมดละ ไปขึ้นรางวัลกินขนมกัน โอ้ย สวัสดีค่ะ คุณชารุน อุ๊ย ไฟฟ้าสถิต ออกกำลังกายค่ะ สายเอวนิดๆ เดี๋ยวจะไปสายเอวก่อนนะคะ ยังไม่ได้ปล่อย YouTube เลย โผล่อีกฝั่งหนึ่งแล้ว ไปค่ะวิ่ง มีคนถามฝนว่า พี่ฝนไปวิ่งหรือว่าไปไลฟ์สดนะคะ ก็ทั้งหมดแหละ <laughs> วิ่งด้วยไลฟ์สดด้วยนะคะ สวัสดีคุณบ๊อบบี้นะคะ อากาศดีดีค่ะ หัวใจไลฟ์รัวๆเลยคุณบ๊อบบี้ น่ารักมากมายนะคะ ไปออกกำลังกายกันนะคะ ไรเดอร์ แฟนคลับนะคะ สาย เอวนิดๆนะ ยิ่งหน้าหนาวยิ่งจะต้องออกกำลังกายนะ ไม่ใช่แต่ออกกำลังกายบนเตียงกันนะคะ หน้าหนาว ค่ะคุณเปียกสวัสดี จะถามใครได้ ขึ้นรางวัลตรงไหนเนี่ย วันนี้จะไปขึ้นรางวัล หัวใจไร้รัวๆเลยคุณเปียกขอบพระคุณ นะคะ เช้านี้คุณยิ้มหรือยังเดี๋ยวยิ้มให้กันหน่อยนะ ส่งยิ้มหวานๆนะคะ เป็นอาหารใจให้กันสักหน่อยนะคะ หัวใจ ว่างเปล่า อยากบอกให้รู้ว่า ใจรักจริง ซอสดำ ซอสดำ สวัสดีค่ะ อะไรคือซอสดำ วันหลังจะสั่งซอสเขียวมั่ง ซอสแดงมีละ อ่ะโอเค เดี๋ยวจะเลี้ยวเข้าสวนแล้วนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามและทักทายกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ถัดไปค่ะ อย่าลืมออกกำลังกายกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ